เคลื่อนไหวแล้วสังกัดชี้แจงแบบนี้ปมดราม่าสื่อไต้หวันแฉสี่นักแสดงดังจากไทย สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำนักข่าวไต้หวันได้รายงานประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างให้สัมภาษณ์งาน Shooting Star Asia Tour in Thailand ประเด็นดาราซีรีส์ดังอย่างหรือ โฟร์ เอฟ Thailand ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำแสดงโดยไบรท์ ดิว นานิ และวินนั่นเองซึ่งสำนักข่าวไต้หวันได้รายงานว่านักแสดงทั้งสี่คนทำนิสัยไม่น่ารักมาสายเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งทั้งสี่คนไม่มีการขอโทษทีมงานแต่อย่างใด มีเพียงผู้จัดบอกว่าที่มาสายเพราะมีปัญหาการแต่งหน้าและผม และยังมีอีกหนึ่งนักแสดงที่กินขนมขณะให้สัมภาษณ์สื่อ และทางทีมงานไทยขอให้ลบภาพดังกล่าวออกและล่าสุดทางต้นสังกัดก็ออกมาชี้แจงกลับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ จากกรณีที่มีการพูดถึงในสื่อของโซเชียลเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของนักแสดงที่กรุงไทเปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งบริษัทขอชี้แจงดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประเด็นเรื่องการมาสัมภาษณ์ล่าช้า การสัมภาษณ์ได้เกิดการล่าช้ากว่ากำหนดการจริง เนื่องมาจากไฟล์บินดีเลย์จึงทำให้สัมภาษณ์ล่าช้ากว่าที่นัดหมาย โดยทางผู้จัดงานได้แจ้งกับนักข่าวให้ทราบล่วงหน้าแล้ว ทั้งนี้บริษัทขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นมาณที่นี้ สอง เรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมของศิลปินโดยมีการรับประทานขนมในระหว่างการสัมภาษณ์เนื่องจากมีการเข้าใจผิดในการสื่อสารและประสานงานของทีมงานทำให้ศิลปินมีความเข้าใจว่าในช่วงต้นยังเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมและยังไม่ได้เริ่มถ่ายภาพและสัมภาษณ์จึงทำให้มีการรับประทานขนมในช่วงเวลาระหว่างรอทั้งนี้เมื่อได้มีการแจ้งให้ศิลปินทราบทางด้านของศิลปินจึงเตรียมพร้อมให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนต่อตามปกติ โดยทีมงานจึงได้แจ้งสื่อมวลชนขอให้ไม่ใช้ภาพดังกล่าว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศิลปินและบริษัทขอน้อมรับผิดที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆฝ่าย และจะระมัดระวังไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต รวมทั้งจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบทั่วกัน บริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี จำกัด ลงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก